ลงมาเลยลงมาเลย เชิบ มีคนนี้ไหมฮะไม่มีใช่ไหมฮะ โอ๊ย ไหลโดนอีกแล้ว โอเค เลื่อนมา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  อาจจะตาลายนะคะ มีไหม ไอ้คนหัวฟ้าเขาอยู่ตรงไหนวะอยากรู้จริงๆเลย อย่าให้เจอนะ อันนี้ไม่น่าใช่นะ มันอยู่ไหนวะ คนนี้เหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ใช่คนนี้เปล่า เราต้องหาคนนี้ แล้วเขาอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ เหมือนจะเจอ อืมแถวนี้นะ อืม ไม่น่าจะใช่อยู่ที่เดิมหรือเปล่าวะ เอาก็คนนี้นี่ไงโอ้ยจะเดินข้ามไปทำไมวะแล้วโซนนี้ ก็คือกลับมาที่เดิมโอเครับทราบครับแล้วคนนี้ก็ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไปได้ได้ไปได้ไปไปไป มามานี่ แล้วก็หาตั้งนานเนาะ โอเค แล้วเขาต้องการอะไรนะอันนี้ อ้าวมันก็หายไปนี่ อ๋อยังไม่หายยังไม่หาย คนสุดท้ายก็คือคนนี้แหละที่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนี่แหละ อยู่ไหนวะ หาก่อน
ตัวเองฉันยังไม่ได้เจอ ฉันเจอเขา
ข้ามผ่านไปผ่านมาตั้งสิบล้านรอบทำไมมันอยู่ตรงนี้
แล้วไม่เลย เจอด้วยก็
คุณหายากที่สุดเลย
พูดใจ
ไม่ได้อะไรวะ
ที่นี่มันเป็นยังไง ตัวใจเข้าใจ
หาตั้งนานเพื่อได้เครื่องบินลำเดียว
เขาและคง
<gasps> ทำตั้งนานเพื่อได้เครื่องบินลำเดียว ลำเดียวจริงๆ จริงๆอันที่จริงนะคะมีปลดล็อกอันนี้ด้วยนะกระเป๋าทองคำแต่ว่า เออ มันต้องใช้บัตรสีดำซึ่งบัตรสีดำนะคะก็ได้มาจากการ หาความลับในทางเดินนะคะถ้าใครอยากลองนะคะก็ลองได้นะคะ ลูดเอาบัตรสีดำนะคะมารูดตรงนี้ตรง เคาน์เตอร์ของเขาคนนี้นะคะ ของเธอนะคะ ก็สามารถไปลองทำได้นะคะแล้วถ้าอยากหาความลับเกี่ยวกับบัตรอันนั้นนะคะก็ไปดูได้ที่ช่องเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ใบข้าวและพี่ใบบัวด้วยนะคะ
และอยากฝากไปกดติดตามช่องใบบัวเกมการ์ดด้วยโว้ย
บ๊ายบาย